สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June อีกครั้งนะครับสำหรับศักราชใหม่นะครับ แล้วก็สุขสันต์วันเด็กไปด้วยเลยนะครับ วันนี้เรามีอะไรดีๆ ให้ชมกันครับ เรียกว่าจุดเปลี่ยนเลยทีเดียวของภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมีตัวละคร 2 ตัวเข้าไปอยู่ในตอนเดียวกัน น้อยตอนมากที่จะมีเขา2คนนี้มาอยู่ในตอนเดียวกันนะครับการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นการ์ตูนเรื่องอะไร อยากให้เด็กๆครับไปติดตามกันเลยณตอนนี้เลยครับว่า 2 ตัวที่อยู่ในตอนเดียวกันนี้คืออะไร ไป
หมัดยางยืด
มา 81 ลุยเลย ไป
ช่างน่าคิดถึงซะจริงๆ มันก็ตั้งแต่ตอนที่แยกกับคุณโอเด้งตรงนี้แล้วสินะ <laughs> โมโมกับพี่โยริคงโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วละมั้ง มีคนแปลกหน้า เข้าไปข้างในเกาะแล้ว
เจ้าหน้าบาก ดีละฉลองแดกข้าวของวันพรุ่งนี้ เฮ้ย เฮ้เฮ้ เอาละนะ ชนแก้ว งานฉลองฟังนะพวกนายทุกคนคืนนี้ดื่มกันยันวางไปเลย ตอนโลกลุกเป็นไฟพลเรือเอกกองทัพเรือบุกจู่โจม
<laughs> นี่มัน ไม่ต้องไปสนลุยเลย <laughs> โอ้โหงั้นก็ลองดูสิ นี่เดี๋ยวก่อนสิลูฟี่ เฮ้ย แขนยืดได้ด้วย ใส่หัวไปซะ นี่อย่าร้องไห้สิลูกผู้ชายไม่ใช่เหรอ ฉันไม่คิดจะเจอกับลูฟี่ ตอนนี้เกิดอะไรในอาณาเขตของพวกเราบ้าง จะเอายังไงกับท่าทีแบบนั้น เรื่องความน่าเชื่อถือของฉันล่ะ เฮ้นี่เบค ถึงเวลาต้องไปกันแล้วล่ะ ไปชิง One Piece
One Piece ตอนต่อไป ยุคสมัยใหม่มาถึงความโกรธของจักรพรรดิผมแดง ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย 1081 ผ่านไป 1082 ต่อ
คงจะทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนเรื่องอะไรครับลูฟี่กับแชงคูสหรือว่าแชงเนี่ยเขาอยู่ในตอนเดียวกันซึ่งน้อยมากนะครับที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นและตอนนี้ครับเป็นจุดเปลี่ยนที่แชงจะเริ่ม ก้าวเข้าสู่การช่วงชิง One Piece อย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็เราต้องไปลุ้นกันดูว่าทางด้านแชงนั้นจะทำยังไงกับลูฟี่ครับเดี๋ยวก่อนมีอีกอย่างที่จะลืมบอกมีคนถามเข้ามาเยอะเลยแล้วครับว่า One Piece ยังมีพากย์ไทยอยู่ไหมยังมีอยู่นะครับส่วนจะดูให้เร็วที่สุดนั้นก็คือย้อนหลังอย่างเร็วที่สุดเลยก็คือบักกะบูทีวีก็คือดูทางช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนะครับเป็นแอปของทางช่อง7เขานะครับแล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าวันเด็กเนี่ยคำขวัญคืออะไร น้าจูนก็ไม่รู้เหมือนกันไป ให้พี่ลูฟี่เขาบอกดีกว่าว่ามันคืออะไร
มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เราต้องไปเป็นเด็กดีด้วยกันให้ได้เลย สุขสันต์วันเด็กนะครับเด็กๆ
ผ่านไปแล้วอันนี้ไงใช่ไหม คำขวัญวันเด็กประจำปี 2567 นะครับเด็กๆจำเอาไว้นะครับดูตอนเช้าเนี่ยถ้าสมมติดูตอนเช้านะแล้วออกไปเที่ยวนะแล้วเขามีเกมให้เล่นนะตอบให้ได้นะคุณได้รับของรางวัลเลยนะไปไปอย่าช้าเดี๋ยวรถติดคนเยอะเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะวันนี้วันของเด็กเลยนะครับลาไปก่อนเดี๋ยวให้เด็กๆไปเที่ยวก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับหรือว่าในครั้งต่อไปนะครับ โชคดี เด็กๆสุขสันต์วันเด็กจ้ะ